พวกเราการ์ดเชิญของคุณน้าคาปูชิโน่มาส่งแล้ว แสดงว่าเจ้านั่นทำเกมกระดานเสร็จแล้วสินะครับ แล้วเราจะไปเล่นกันเมื่อไหร่ดี ก็ไปกันเย็นนี้เลยดี มาแล้วมาแล้ว ดีใจทุกครั้งเลยนะ ที่ได้เจอพวกเธอนะ วันนี้หน้าตากลับมาสดใสเลยนะครับ เพราะว่าฉันดีใจที่จะได้เล่นเกมกับพวกเธอไง มาสิ ฉันเตรียมเกมกระดานไว้ให้เธอแล้ว มันชื่อว่าเส้นทางนักล่าสมบัติ เกมนี้จะต้องเล่นกัน 4 คน โดยแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งสำรวจป่าดงดิบ 2 คน และสำรวจถ้ำหิมะอีก 2 คน ฝั่งสำรวจป่าจะเป็นเกมแนวออกผจญภัย ส่วนสำรวจถ้ำจะเป็นเกมแนวแก้ปริศนา แต่ละฝั่งเมื่อทำภารกิจของตัวเองสำเร็จ ก็จะได้รับแผนที่เส้นทางของอีกฝั่ง นั่นหมายความว่าหากฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่สามารถผ่านภารกิจของตัวเองได้นั้น อีกฝั่งหนึ่งก็จะไปต่อไม่ได้ และเกมนี้มีภารกิจฝั่งละ10 ด่าน โห ฟังดูน่าสนุกนะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เกมกระดานที่แบ่งออกเป็น2รูปแบบแบบนี้ มันเหมือนกับเกมของมัคคีอาโต้เลยนี่ ใช่แล้วล่ะลาเต้ เกมนี้ฉันให้มัคคีอาโต้เป็นคนช่วยออกแบบนะ แต่ว่าแบบนี้มันผิดกติกานี่ การแข่งเกม 5 อัศวิน สามารถให้คนอื่นมาช่วยทำเกมกระดานได้ ใครอ่ะลุง มัคคารุต้าเนี่ย มัคคีอาโต้น่ะนักทำเกมกระดานที่มีระดับสูงกว่าพวกฉัน จริงเหรอเนี่ย นี่เราจะได้เล่นเกมกระดานอีกระดับแล้วเหรอ นั่นมันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ เกมของมัคคีอาโต้มีความซับซ้อนและยากกว่าของคาปูชิโน่มากๆ แบบนั้นยิ่งน่าเล่นเข้าไปใหญ่เลยลุง แล้วเกมนี้มันมีระบบแลกเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า เกมนี้ไม่มี แล้วถ้าหากว่าเราตายในเกมนี้ขึ้นมาล่ะ มันจะเป็นยังไง เนื่องจากว่าเกมนี้เป็นเกมของมัคคีอาโต้ เพราะงั้นถ้าเธอพลาดตายในเกมนี้ เธอจะต้องกลายเป็นตัวละครในเกมของมัคคีอาโต้ เป็นตัวละครในเกมอย่างนั้นเหรอ แต่อย่ากังวลมากไป เพราะว่าเกมนี้มีตัวช่วย นั่นคือการขอความช่วยเหลือ เมื่อผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเกิดตายขึ้นมา ผู้เล่นอีกคนสามารถส่งการ์ดขอความช่วยเหลือไปให้อีกฝั่งหนึ่งได้ และหากว่าอีกฝั่งส่งการ์ดให้การช่วยเหลือกลับมาพร้อมกัน2คน ผู้ที่ตายก็จะฟื้นคืนชีพ แต่หากว่าอีกฝั่งส่งการ์ดความช่วยเหลือมาแค่ใบเดียว ผู้ตายจะต้องกลายเป็นตัวละครในเกม ส่วนผู้ที่ส่งการ์ดขอความช่วยเหลือจะหลุดออกจากเกมทันที และคนที่เหลือยังสามารถเล่นเกมต่อไปได้ หากคนที่เหลือเล่นเกมได้จนจบ คนที่ตายก็จะฟื้น มีคำถามอะไรอีกไหม มี จะเล่นกี่โมงอะ ฉันละชอบเธอจริงๆเลยภูวฤทธิ์ งั้นก็เลือกฝั่งและเลือกตัวละครกันได้เลย กูขอไปสายลุยป่า แนวผจญภัยมันทางกู ผมเอาตัวนี้ จอมพลังมีความสามารถคือความแข็งแกร่ง ส่วนฉันขอไปแก้ปริศนาในถ้ำแล้วกัน ฉันเอาตัวนี้ นักขุดสุสานมีความสามารถคือความคล่องแคล่ว แนวแก้ปริศนาฉันคงไม่ไหว งั้นขอไปลุยป่าด้วยแล้วกัน ผมเอาตัวนี้ครับ นักโบราณคดี มีความสามารถในการอ่านจารึกโบราณ งั้นฉันไปกับนายแล้วกันนะเจษดา ผมเอาตัวนี้ครับ หัวขโมย มีความสามารถในการปีนป่ายกำแพง เมื่อเลือกกันเสร็จแล้ว งั้นก็มาเริ่มเล่นเกมกระดานพิศวงกันได้เลย โห ป่ายังกว้างเลย บรรยากาศสวยดีนะเนี่ย ในนี้ดูน่ากลัวจัง แล้วนี่มันปริศนาแบบไหนกันล่ะเนี่ย เฮ้ย ใครปาอะไรมาวะ มีคนป่าออกมาด้วย ภารกิจแรกของพวกเธอ คือการเอาชีวิตรอดจากเผ่ามนุษย์กินคน เผ่ามนุษย์กินคนหรอ เวรแล้ว ตึงตั้งแต่ด่านแรกเลย วิ่งหนีกันเถอะ พวกมึงพลาดแล้วที่ปาหอกมา ภารกิจแรกของพวกเธอ คือการค้นหาวิธีเปิดประตูน้ำแข็งบานนี้ ดูเหมือนว่าจะต้องใช้คบเพลิงอันนี้ ในการจุดชนวนระเบิดให้ถูกสินะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจุดผิดลูกระเบิดที่อยู่ด้านนอกก็จะระเบิดเราแทน ไม่ต้องห่วงปริศนานี้ไม่ยากเท่าไหร่ แค่ดูเส้นทางชนวนก็รู้แล้ว เส้นนี้ ผ่านแล้ว ได้แผนที่ของฝั่งนู้นมาด้วย ส่งไปให้ท่านอาจารย์เลย นี่เกมสนุกสนุกมันต้องแบบนี้ ไม่ใช่ทำไร่ไถนาแบบครั้งก่อนนู่น นั่นไง เราได้แผนที่เส้นทางของฝั่งเจษดามาแล้ว ส่งให้พวกนั้นเลยดีกว่า มาแล้วมาแล้ว แผนที่ของเรา แสดงว่าฝั่งนั้นก็ผ่านเหมือนกัน งั้นก็ไปลุยต่อกันเลย เฮ้ย ไอ้สมศักดิ์ เราได้อยู่บนเรือ โห เกมนี้แม่งโคตรเจ๋ง ด่านนี้คงจะให้ล่องเรือชมวิวสินะ ภารกิจที่2พวกเธอจะต้องขับเรือหลบฝูงฮิปโปไปให้ได้ หากโดนฮิปโป พวกเธอจะถูกจับกินทันที ฮิปโปกินคนด้วยหรอ จริงๆแล้วฮิปโปมันเป็นสัตว์ดุร้าย อันตรายพอๆกับจระเข้เลย จริงเหรอเนี่ย เวรแล้วไง นั่นทางซ้ายมันมาแล้วหลบเร็ว ปึ๊บ ทางขวามาอีกตัว ป๊าบ สบายสบายปะวะ โน่นมาอีก2ตัวเลย นี่เป็นไงผ่าตรงกลางไปเลย ระวังก้อนหินตรงนั้นด้วย กูเห็นแล้ว ปุ๊บป๊าบ เหมือนว่าน้ำจะเริ่มเชี่ยวขึ้นมาเลยแฮะ ดี งั้นก็ไปลุยกันโลด ภารกิจที่2ของพวกเธอจะต้องใส่ตัวอักษรบนกำแพงให้ถูก ด่านนี้ดูไม่น่ายากนะ แต่ว่า I กับ O เราจะต้องใส่อะไรลงไปตัวแรกอะถึงจะเป็นคำออกมาได้ งั้นก็ลองไล่ตัวอักษรดู ตัวอักษรตัวแรกคือตัว A A I O ก็ไม่มีความหมาย งั้นถ้า B I O ล่ะ Bio แปลว่าชีวภาพ จริงด้วย งั้นก็ B ผิดงั้นเหรอเนี่ย เมื่อกี้นายใส่ตัว D เข้าไปเจษดา แต่ฉันว่าฉันใส่ตัว B แล้วนะ ขอลองอีกที เห็นไหม มันเป็นตัว D นะ อะไรกันเนี่ย แล้วดูเหมือนว่าเราจะผิดได้แค่อีกครั้งเดียว มับ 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 อาโยกซ้าย อาโยกขวา โยกซ้าย โยกขวา บอกเลยว่าพริ้วฮิปโปไม่ได้กินล็อก นี่ ควงไปหนึ่งที มึงจะควงทำไม ขับดีๆ นี่ ถึงฝั่งแล้ว ชัยโย ได้แผนที่ของฝั่งนั้นมาแล้ว ฉันไล่ตั้งแต่ A ถึง Z แล้วนะ ถ้าไม่ใช่ตัว B ก็ไม่มีคำอื่นอีกแล้ว แต่มันแปลกตรงที่ถ้ากดตัว B มันจะกลายเป็นตัว D นะสิ เหมือนว่าตัวอักษรมันสลับด้าน จริงสิ ฉันรู้แล้ว นี่มันเป็นคำที่สลับด้าน ยังไงหรอ นี่มันเป็นคำที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอรุณกร น้ำแข็งนี่มันใส เราเลยคิดว่าเราจะต้องอ่านจากซ้ายไปขวา แต่จริงๆแล้วคำนี้มันจะต้องอ่านจากอีกด้าน ถ้าเป็น O I งั้นตัวสุดท้ายก็จะต้อง ตัว L Oil ที่แปลว่าน้ำมันไงล่ะ เย้ พวกเราได้เส้นทางของฝั่งนู้นแล้ว ด่านนี้มันอะไรกันเนี่ย อย่าบอกนะว่าจะให้ข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ ภารกิจที่3 พวกเธอจะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ บ้าไปแล้ว ไม่มีทางเลย ภารกิจที่3 พวกเธอจะต้องหาวิธีเปิดประตูบานนี้ให้ได้ ก่อนที่ก้อนน้ำแข็งยักษ์จะลงมาทับพวกเธอ แย่แล้ว ด่านนี้พวกเรามีเวลาจำกัดด้วย เอางี้ เดี๋ยวกูจะลองข้ามไปก่อน ถ้ากูตกลงไป มึงก็ขอความช่วยเหลือไอ้พวกนั้นด้วยแล้วกัน งั้นก็ระวังระวังนะ เออนะกูไหว วิชาพละเราก็ทำกันอยู่บ่อยๆ แต่ว่านั่นมันตกลงไปแล้วไม่ตายนี่ มันก็แค่เดินเอง ธรรมดาไม่ได้ยาก เดี๋ยวกูโดดโชว์ด้วย นี่เป็นไง มึงจะกระโดดทำไม เดินดีๆดี ไม่มีอะไรยากเลยด่านเนี้ย มา ทีนี้ก็ตามึง แค่อย่ามองลงไปข้างล่าง กูมองไปตั้งแต่เริ่มแล้ว จะไปแล้วนะ เอา เวแล้ว เชือกมาขาดอะไรตอนนี้วะ ก็ยังดีกว่าขาดตอนมึงอยู่บนเชือก เราน่าจะต้องเรียงสัญลักษณ์ตรงนี้ให้ถูก นี่มันคือฤดู น่าจะต้องเป็นร้อน ฝน แล้วก็หนาว ไม่ใช่แฮะ หรือว่าจะต้องเป็นหนาว ร้อน แล้วก็ฝน นี่ก็ยังไม่ถูก ฝน หนาว ร้อน ยังไม่ถูกอีกเหรอ บ้าบอ มันต้องถูกแล้วสิ หนาว ร้อน ฝน อะไรกันเนี่ย หนาวอย่างเดียวเจษดา ต้องหนาวอย่างเดียว อะไรนะ เราอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง ที่นี่มีแต่ฤดูหนาว จริงด้วย รอดตายไปที หวังว่าพวกสมศักดิ์จะไม่เป็นอะไรนะ จะทำยังไงดีวะเนี่ย จังหวะนี้มึงต้องโดดมาแล้ว ไกลขนาดนี้กูจะโดดถึงได้ยังไง มึงโดดมา เดี๋ยวกูจะคอยรับมึงเอง โถเอ้ย ทำไมความสามารถตัวละครนี้ไม่เป็นกระโดดไกลหรือบินได้ไปเลย อ่านจารึกโบราณจะเอามาทำไมเนี่ย เร็วๆ โดดมาเถอะ ถึงจะตกลงไปก็ขอความช่วยเหลือได้ เกมนี้มันจะตื่นเต้นเกินไปแล้ว โดดมาสักที โอเค โอเค จะไปแล้วนะ วิ่งมาเลย ฮึบ ลากู ด้วย มับ ได้ตัวแล้ว กูยังไม่ตาย ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณกูนี่ เออ ขอบคุณมึงมาก ทีนี้ก็ส่งแผนที่ให้ไอ้พวกนั้น ภารกิจที่ 4 พวกเธอจะต้องหาวิธีเปิดประตูบานนี้ให้เจอ เจษดา นายว่าประตูบานนี้จะเปิดยังไง ฉันว่ามันน่าจะต้องเกี่ยวกับบ่อน้ำตรงนี้ อาจจะมีคำใบ้อะไรอยู่ในน้ำ เอางี้ ตัวฉันมีความสามารถคือความคล่องแคล่ว ฉันจะลองลงไปดูก่อน นายรออยู่ตรงนี้ ด่านนี้จะให้ทำอะไรล่ะเนี่ย ขอให้ได้ใช้ skill อ่านจารึกโบราณบ้างเถอะ ภารกิจที่ 4 เอาชีวิตรอดจากถ้ำแมงมุม เอาโว้ยเอาโว้ย เหมือนจะได้บู๊กันแล้ว ไม่ได้อ่านจารึกเลยกู แล้วไหนไอ้แมงมุมอะ มันอาจจะตัวเล็กก็ได้มั้ง เลยมองมันไม่เห็นน่ะ เฮ้ย ไหนๆจะมาแล้วขอตัวใหญ่ๆไปเลย ข้างบนระวัง อุ้ย เกือบไปแล้ว เล่นทีเผลอเลย ตัวโคตรใหญ่เลยว่ะ แน่จริงก็ลงมาอีกทีดิ ไม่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 เหมือนมันเล็งกู เหมือนมันเล็งกู เฮ้ย เกือบไปแล้ว มานี่ มานี่ มาหาพี่บึกนี่ บางทีนี่อาจจะเป็นสวิตช์เปิดประตูหรือเปล่า แย่แล้ว สวิตช์เมื่อกี้ มันปิดทางขึ้นของเรา เจษดา เจษดา ผมขอส่งการ์ดขอความช่วยเหลือครับ มา ลงมาเลยไอ้แมงมุม เฮ้ย การ์ดขอความช่วยเหลือมาโผล่อะไรตอนนี้เล่า มึง ช่วยกูด้วย เวแล้ว ขอส่งการ์ดขอความช่วยเหลือ อะไรล่ะเนี่ย นี่มันการ์ดขอความช่วยเหลือนี่ เฮ้ย ถ้าฝั่งนู้นส่งการ์ดขอความช่วยเหลือมา แล้วฝั่งเราส่งการ์ดขอความช่วยเหลือไป มันก็จะไม่มีฝั่งไหนช่วยเหลือฝั่งไหนได้เลยดิ นี่พวกเราแพ้แล้วเหรอเนี่ย
นี่พวกเราแพ้แล้วเหรอเนี่ย
แม่ แพ้จนได้นะภูวฤทธิ์ นี่พวกเธอแพ้อย่างนั้นเหรอ สมศักดิ์กับเจษดากลายเป็นตัวละครในเกมไปแล้ว พวกนั้นคงจะสนุกสนานกันน่าดูเลยล่ะ พอจะมีวิธีเอาพวกเขากลับมาได้ไหมครับ มีสิ แต่การจะเอาเพื่อนของเธอมาได้นั้น พวกเธอจะต้องวางเดิมพันตัวอัศวินตามจำนวนเพื่อนของเธอ ถ้าต้องการทั้งสองคนก็ต้องใช้อัศวินสองตัว งั้นก็ครั้งหน้าเดิมพันกันด้วย3อัศวินเลยไหมล่ะ3อัศวินเลยอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้คุณน้าได้อัศวินจากพวกผมไป2ตัวแล้วนี่ ถ้าชนะอีกทีก็ถือว่าชนะพวกผมไปเลย แต่ถ้าแพ้ก็เสียอัศวินแค่ตัวเดียว น่าสนใจ ตกลง ครั้งหน้าเราจะเดิมพันกันด้วย3อัศวิน แต่ว่าอาจจะต้องรอนานสักหน่อยนะ เพราะว่าฉันกับมาคิอาโต้จะต้องออกแบบเกมกระดานใหม่ให้เสร็จซะก่อน ผมรอนานขนาดนั้นไม่ไหวหรอก ช่วงนี้ใกล้สอบด้วย แข่งพรุ่งนี้เลยแล้วกัน ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรือไง ว่าฉันจะต้องทำเกมกระดานใหม่นะ
เกมกระดานใหม่นะ
คุณน้าไม่ต้องทำ ผมจะเป็นคนทำเอง เธอจะทำเองอย่างนั้นเหรอ รู้ใช่ไหมว่าลาเต้น่ะทำเกมกระดานไม่ได้แล้ว ผมไม่ได้จะให้ลุงลาเต้ทำ ได้ งั้นตกลง พรุ่งนี้ฉันจะรอเล่นเกมกระดานของเธอนะภูวฤทธิ์ แล้วถ้าเป็นไปได้ ก็ชวนแมคโครโลตัสอะไรนั่นมาเล่นด้วยก็ดีนะ เพราะเกมของผมยากแน่นอน อารุณกร คืนนี้ฝากลุงลาเต้ไว้ที่บ้านมึงก่อนนะ ได้สิ เดี๋ยวสิภูวฤทธิ์เธอจะไม่ให้ฉันช่วยทำเกมกระดานเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงนะลุง ผมมีคนช่วย โปรดติดตามตอนต่อไป